คลิปนี้พาทุกคนมาเที่ยววัดประชาราษฎร์รังสรรค์ครับ หรือวัดลางหมันนะครับ อยู่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมครับทุกคน นี่ให้ดูบรรยากาศวัดนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันทุกคนไป อันนี้ประชาชนค่อนข้างเยอะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปด้านในกันทุกคน ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ เดี๋ยวต้องวางรองเท้ากันหาที่ ผมอ่านประวัติเมื่อสักครู่เขาบอกว่าเป็นวิหารอายุยืนนะครับ ทุกคนที่นี่นะครับ จะเป็นยังไงไปเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกัน ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณจุดด้านหน้านะครับ ตรงจุดธูปเทียน ตรงด้านนี้นะครับ ทีมงานเราไปไหนหมดแล้ว โอ้เข้ามาในโบสถ์แล้วทุกคน นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ จุดตรงนี้ที่เขาบอกว่าเป็นวิหารนะครับ วิหารอายุยืนนะครับทุกคน สวยงามครับทุกคนโอ้ สถาปัตยกรรมสวยงามมากครับ เดี๋ยวให้ทุกคนดูด้านใน พาเข้ามาชมด้านในกันครับ นี่ก็จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆนะครับทุกคน ให้ได้มาปิดทองกันครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านในนะครับ จุดด้านขวาผมตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ให้เช่าบูชา พระนะครับนี่ก็จะมีจุดให้เช่า ตลอดยาวไปถึงนู้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นกัน อันนี้ก็เป็นบริเวณภายใน ของโบสถ์วิหารนะครับ ที่เขาบอกว่าวิหารอายุยืนนะครับ วัดประชาราษฎร์รังสรรค์นะครับ หรือวัดลางหมันนะครับ อยู่อำเภอกำแพงแสนครับ จังหวัดนครปฐมครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในโบสถ์วิหารอายุยืนนะครับ ด้านหลังนู้นน่าจะยังทำไม่เสร็จ ด้านนี้ก็น่าจะยังทำอยู่นะครับทุกคนนี่ด้านนอก น่าจะยังไม่เสร็จนี่ด้านนู้น นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในวัด ภายในวิหารครับ วิหารอายุยืนครับ ทุกคนได้ดูบรรยากาศกัน จุดนี้ก็ให้หยอดเหรียญนะครับตักบาตร เสริมดวงชะตาชีวิตนะครับ ตรงนี้ ให้ดู จุดตรงนี้ก็จะเป็นทำบุญหล่อเทียนนะครับตรงนี้ครับทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในวัดครับ เป็นบรรยากาศภายในโบสถ์นะ โบสถ์วิหารอายุยืนครับนี่ ก็ให้ทุกคนได้ชมกันครับ เป็นบรรยากาศภายในวิหารอายุยืนครับทุกคน ก็จะมีพระพุทธรูปครับด้านนี้ พระพุทธรูปให้ปิดทอง ในจุดบริเวณนี้ก็จะเป็น ที่ปิดทองนะครับ ภาพอาจจะมืดๆหน่อยนะครับในโบสถ์ครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นบริเวณภายใน วิหารนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านนอกอีกครั้งนะครับ ดูภาพรวมของโบสถ์ เดี๋ยวผมพาออกไปด้านนอก พาออกมาเดินดูด้านนอก โอ้สถาปัตยกรรมสวยงามมากทุกคน มังกรทุกคนดูสวยงามมากครับ อันนี้เป็นหน้าวิหารหน้าโบสถ์ครับเดี๋ยวผมใส่รองเท้าก่อน นี่ก็จะเป็นรูปพญานาคนะครับสวยงามครับทุกคน เดี๋ยวผมพามาดูบริเวณด้านนอกแล้วกัน
ปรางหมัน
เดี๋ยวพาเดินออกมาข้างนอก
ขอเรียนเชิญถ่ายภาพประทับใจฟรี
นี่ทุกคนดู
วัดสวยและศักดิ์สิทธิ์ วิหารอายุยืนวัดปรางหมัน
นี่อันนี้ก็จะเป็นภาพ วิหารนะครับทุกคนเนี่ยเป็นภาพรวมๆครับ
ขอเรียนเชิญถ่ายภาพ
เดี๋ยวด้านซ้ายผมตรงนู้นเดี๋ยวไปดูนะครับเป็นอะไร
วัดสวยและศักดิ์สิทธิ์
ไปเดี๋ยวไปดูกันทุกคน
ยืน
เดี๋ยวมาดูด้านนี้กัน อ๋อก็จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับทุกคน ฝั่งนั้นนี่ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนี่ทุกคนดู เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ด้านนอก นี่ตรงนี้ก็จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับ โอ้ใหญ่โตมากทุกคน อันนี้ก็ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าวิหารนะครับ ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับให้มาจุด ธูปเทียนกันครับ นี่ทุกคนเดี๋ยวพามาดูด้านใน นี่สวยงามครับ โอเคก็มีประมาณนี้ครับทุกคน ใครจะตามมาท่องเที่ยวนะครับวัดประชาราษฎร์รังสรรค์นะครับ หรือวัดรางหมันนะครับอยู่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมครับทุกคน อันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศด้านนอกอีกครั้งครับ นี่นอกของโบสถ์เป็นวิหารอายุยืนนะครับทุกคนสวยงามมากๆทุกคน สวยมากครับ โอเคนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ ก็มีประมาณนี้ครับ โชคดีครับทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ